แล้วเราจะไม่เป็นเกาหลีหรือว่าเราอยู่ที่ไทยก็จะติ่งทุกอย่างที่เราเกาหลีของเขา มัน พูดแล้วก็เขินมากเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะกลับมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับกว่าจะมาเป็นติ่งนะคะ และ EP นี้นะคะ เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการเป็นติ่งเกาหลีจ้า <laughs> คือช่วงที่เราอยู่มหาวิทยาลัยใช่ไหมคะเราอ่ะก็ได้ติ่งเต้ยจรินพรไปด้วยก็คือเหมือนแบบพอเราอยู่มหาลัยเราเห็นมีงานอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเต้ยมีงานที่กรุงเทพตอนนั้นเราเรียนอยู่ที่ต่างจังหวัดเต้ยมีงานที่กรุงเทพปุ๊บเราก็ กลับเข้ามากรุงเทพเพื่อที่จะมางาน อย่างเช่นแบบมา fan meeting ที่เต้ยมีงาน fan meeting งานเปิดตัวสินค้าอะไรที่เขามีงานที่กรุงเทพที่ตามพารากอนหรือว่าห้างต่างๆหรือสถานที่ต่างๆเนี้ยคือเราอ่ะก็มาหมดเลยนะก็ไม่ใช่ว่าหมดหมายถึงว่าแบบก็พยายามมาเพราะว่าช่วงที่ เรามาที่กรุงเทพอะบางวันก็จะเป็นงานแบบส่วนใหญ่อะศิลปินไทยหรือว่าดาราไทยอะจะมีงาน เยอะๆก็คือช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะเราก็จะกลับมากรุงเทพบางทีเราก็ไม่ได้กลับบ้านบางทีก็กลับบ้านบ้างอะไรเงี้ยบางทีก็ไปนอนบ้านเพื่อนก็เป็น อย่างเงี้ยมาตลอดตั้งแต่คือจะเล่าก่อนนะว่าช่วงที่เราอะติ่งเต้ยจรินพรช่วงนั้นอะมันจะเป็นช่วงที่
เรียนมหาวิทยาลัยนะคะ
เราก็เริ่มติ่งเกาหลีจริงๆเริ่มติ่งเกาหลีมาตั้งแต่ช่วงสมัยน่าจะม.ปลายแล้วอะแต่ว่าไม่ได้ติ่งแบบว่าจริงจังแล้วก็หาคลิปดูหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นแบบชอบเพลงชอบอะไรของเขาก็คือสามารถแบบหาดูเพลงได้ตามเว็บสมัยก่อนเด็กดีปิงบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่ค่อยเข้าถึงแบบยุคแบบสมัยนี้เหมือนแบบฟังผ่านแอปต่างๆหรือว่าผ่านโซเชียลต่างๆนะก็ YouTube นี่คือสมัยก่อนนี่คือแบบไม่รู้ความละเอียดแบบน้อยมากอะต่ำมากแล้วก็แบบแต่ก็สามารถหาดูได้นะคะแล้วก็ตามพวกรายการเพลงหรือว่าเพื่อนหามาอะไรอย่างเงี้ยช่วงม.ปลายนั้นก็เริ่มชอบแล้วจริงๆช่วงม.ปลายอะเราอะจะชอบ SHINee แล้วก็ Wonder Girl นะคะแล้วก็น่าจะ Girls' Gen แต่ก่อนหน้านั้นเลยอะเราอะเคยชอบ Baby Walk มาก่อนก็คือเท้าความเลยการเป็นแบบติ่งเกาหลีก็เริ่มจากการฟังเพลงแบบ Baby Walk ดงบังเพลงสมัยก่อนอะค่ะที่เขาแบบมีศิลปินออกมาซึ่งเราก็ยังไม่ได้แบบที่จะจริงจังเท่าแบบสมัยนี้นะสมัยก่อนคือได้แค่ฟังเพลงหรือว่าได้ชอบตามเพลงแบบเต้นตามเพลงคือเต้นไม่ได้แบบหมายความว่าออกไป cover อะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าก็เริ่มจาก Baby Walk Wonder Girls Girl Generation นะคะแล้วก็ 2NE1 ยุคที่ติ่ง 2NE1 นะคะก็จะเป็นยุคที่แบบโคตรฮาแล้วก็แบบเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ เพ้อ <laughs> ก็คือช่วงที่ 2NE1 เดบิวต์ว่ามันจะเป็นเพลง Fly ใช่ปะแล้วเรากับเพื่อนเราอะก็คือ roommate เราที่มหาวิทยาลัยคือเราอะเป็นคนแบบชอบเพลงเกาหลีอยู่แล้วเราก็เหมือนแบบพูด spoil เยอะๆให้เพื่อนฟังว่าเนี่ยทำไมถึงชอบเพลงเกาหลีทำไมถึงแบบต้องติ่งเกาหลีวะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนตอนแรกเพื่อนไม่เข้าใจเว้ยแล้วคือพอพูดมากๆเข้ามันเริ่มรู้สึกว่าเพลงเกาหลีมันก็น่าฟังใช่ไหมแล้วเราก็มี mate คนนึงชื่อแมวไม่รู้ว่าชื่อมันแล้วมันจะรู้ตัวหรือเปล่านะช่วงที่ 2NE1 อะเขาแบบเดบิวต์ใช่ป่ะเขาก็ปล่อยเพลง Fly มายุคนั้นเป็นยุคที่เพื่อนอะชอบเพลงนี้มากแล้วเราก็รู้สึก happy มากกับการเข้ามหาวิทยาลัยแล้วมีเพื่อนติ่งเว้ยคือแล้วนางก็เอาง่ายๆว่าชอบถึงขนาด งานเขาเรียกว่าอะไรงานใบเนี่ยคณะไม่ใช่ดิงานใบเนี่ยเจออะ major เราจะมีงานใบเนี่ยก็คืองานแบบเลี้ยงจบรุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะนางอะก็คอนเซ็ปต์อะมันเป็นคอนเซ็ปต์มนต์รักลูกทุ่งเว้ยแต่เชื่อปะว่านางไม่ได้ทำผมทรงแบบสมัยโบราณที่มันเป็นมนต์รักลูกทุ่งอะไรนางอะก็ไม่ได้ทำแบบคอนเซ็ปต์แบบผมทรงแบบโบราณโบราณที่มันดูเหมือนแบบมนต์รักลูกทุ่งอย่างเงี้ยนางเว้ยก็คือทำผมทรง
ก็สมมติว่า
CL 2NE1 ในเพลง Fly อะที่มันจะแบบเรียบๆไปแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้คือแล้วเพื่อนเราก็ทำผมทรงนั้นแล้วหลังจากนั้นเราก็คือลากนางมาแบบฟังเพลงทุกเพลงที่มันเป็นเพลงเกาหลีที่เรารู้สึกชอบเพลงของ 2NE1 นี่คือฟังทุกเพลงแล้วก็นางก็ชอบ CL อะไรเงี้ยแต่เราชอบพักบอมใช่ไหม แล้วคือช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราอะรู้สึกว่าเราก็ happy ที่เรามีเพื่อนสามารถแบบได้คุยได้พูดหรือว่าได้เมาท์มอยเกี่ยวกับการแบบติ่งเกาหลีของเรานะแล้วก็ช่วงที่อยู่มหาวิทยาลัยอะมันจะหาฟังเพลงไม่ได้เหมือนสมัยนี้ก็คือ MV มันก็จะออกแบบลงแบบตามช่อง official เขานี่แหละแต่ว่าการที่จะเอาเพลงอะมาฟังในมือถือหรือว่าในคอมอะไรเงี้ยซึ่งสมัยก่อนอะอันนี้คือเล่าไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะคะแต่ว่าสมัยก่อนอะมันหายากจริงๆแล้วก็เราก็ไม่รู้วิธีการสั่งซื้ออัลบั้มหรือว่าการที่เราจะต้องไปซื้อเพลงเขายังไงอะไรเงี้ยคือสมัยก่อนอะคือไม่มีความรู้แบบความรู้เรื่องนี้เลยมันแบบเป็นศูนย์มากๆเราก็เลยก็จะมีเพื่อนเราผู้ชายคนหนึ่งอะเขาอะจะไปหาเพลงพวกนี้มาให้สมมติว่าวันนี้เพลงออกปุ๊บไม่ถึง1ชั่วโมงเพื่อนก็จะหาเพลงมาให้ได้แล้วเงี้ยก็จะโหลดมาในแบบไดรฟ์อะไรอย่างเงี้ยให้เราไปฟังเป็น MP3 ในคอมนะคือสมัยนั้นมันก็แบบสนุกในการติ่งอะเพราะว่ามันต้องขวนขวายมันก็ต้องลำบากในการหาเพลงกว่าจะแบบมี MV หาดู MV 1 MV ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรเงี้ยจะหาดูทุกสิ่งอย่างคือต้องค้นหาในเว็บบางทีก็แบบดูในพันทิปต้องหาดูว่าวงนี้มีอะไรยังไงคือสมัยก่อนก็จะไม่ค่อยมีบ้านแบบที่เขาทำแบบในไทยเหมือนแบบบ้านใครบ้านใครไทยแลนด์ไทยแลนด์อะไรเงี้ยสมัยก่อนจะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่มีแบบเพจไม่มี Facebook ไม่มีอะไรสมัยก่อนโหไฮไฟก็หรูแล้วอะไรเงี้ยก็เลย MSN อะคือทุกอย่างมันเป็นการแบบการค้นหาว่าการติ่งที่แบบลำบากนิดหน่อยไม่เหมือนสมัยนี้แต่ว่ามันโอเคแล้วก็คือก่อนหน้าที่เราอาจจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็มีเพื่อนสมัยก่อนที่อยู่บ้านแบบละแวกเดียวกันอะก็จะติ่งแบบ Wonder Girl กับ Girls' Gen ด้วยกันคือเพลง Wonder Girl หรือเพลงผู้หญิงอะไรเงี้ยออกมาคือเพื่อนเราจะเป็นแบบสาวๆหน่อยอะไรเงี้ยนางก็จะชอบเต้นชอบ cover แบบเพลงจีแบบเอาง่ายๆว่าชอบตั้งแต่เพลงแรกเลยนะคะที่เป็นเพลงของ Girl Generation คือ cover ได้นางก็จะเต้นทุกอย่างที่แบบเป็นของ Girls' Gen คือนางชอบ Girls' Gen ใช่ป่ะเราก็เลยจะรู้สึกว่านั่นแหละเรามีเหมือนเรามีเชื้อการแบบการติ่งแบบอยู่ในสายเลือดตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วใช่ไหมการติ่งเกาหลีนะแล้วก็พอเข้ามหาวิทยาลัยมามันก็แบบต่อมาเรื่อยๆจนแบบช่วงมหาลัยเนี่ยคือก็เป็นช่วงแบบที่เราติ่งไปเรื่อยๆแล้วก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆยังไม่คิดที่แบบจะมาดูคอนเสิร์ตหรือยังไม่มีความคิดอะไรอย่างนั้นคือแค่หาดูเพลงใหม่คือฉันต้องได้ดูแบบสมมติถ้าเพลงออกปุ๊บฉันต้องได้ดูฉันต้องได้ฟังหรือฉันต้องมีเก็บไว้อะไรเงี้ยแล้วพออยู่มหาวิทยาลัยอ่ะก็คือชอบ ไปช่วงปลายๆก็เหมือนแบบ จะมีแอปทวิตเตอร์อะค่ะเริ่มมีแอปทวิตเตอร์แล้วมันทำให้เหมือนเราอะเข้าการสื่อสารในการติ่งเกาหลีได้มากขึ้นแบบอะไรมันเหมือนเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมคนที่ชอบแนวเกาหลีอะอยู่ในยุคนั้นยุคแรกๆที่เล่นทวิตเตอร์จะเป็นยุคที่แบบมีแต่เพื่อนติ่งเกาหลีมากเยอะมากแบบไม่รู้ว่ากี่วงต่อกี่วงแต่คือตอนนั้นอะคือใครติ่งเกาหลีอะอยู่ในทวิตเตอร์คือรอดคือในที่นี้คือรับรู้ข่าวสารไวรู้เลยว่าวงนั้นทำอะไรวงนี้ทำอะไรแบบวงไหน comeback อะไรเงี้ยเริ่มรู้จากการที่ หาคอนเทนต์ต่างๆได้ในทวิตเตอร์นะยุคแรกๆของการติ่งเกาหลีของเราก็อยู่ในยุคมหาวิทยาลัยนี่แหละเหมือนแบบพอเราอะติ่ง SHINee ติ่ง 2PM ช่วงนั้นก็เหมือนแบบห่างๆกับการติ่ง SHINee ไปเพราะว่าเพลง 2PM อะมันเยอะกว่าแล้วแบบเหมือนมีเพื่อนที่เป็นแฟนคลับของ 2PM มากกว่าเราก็มีโอกาสได้คุยกับแฟนคลับ 2PM อะไรเงี้ยเยอะๆๆจนเราก็เหมือนแบบไม่ค่อยได้ติ่ง SHINee แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ฟังเพลงแต่ก็แบบอะไรอย่างเงี้ยอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็มาพอมาติ่ง 2PM อะเป็นการติ่งแบบจริงจังแล้วจริงจังเลยเพราะว่าเวลาเขามีคอนเสิร์ตเวลาเขามาสนามบินอะไรเงี้ยคือไปนั่งรับไปนั่งรอพอเราเริ่มมาติ่ง
ทุกอย่างเลย
2PM แบบเต็มตัวใช่ป่ะเราก็คือทำทุกอย่างที่แบบบางทีแบบไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำได้อย่างเช่นไปรอที่สนามบินก็คือสมมติว่าเขามี flight ตี 2มาถึงที่ไทยตี 2เราก็ไปรอสักบางทีนะบางครั้งนะไม่ได้แบบทุกครั้งคือบางครั้งก็ 5 โมงเย็นของวันนี้เพื่อที่จะรอรับเขาตี 2หรือถ้าวันนี้ไม่มีอะไรเลยคือไปตั้งแต่เช้าคือตื่นแล้วก็ไปเลยไปถึงสนามบินก็ไม่ได้ทำอะไรคือนั่งรออย่างเดียวนั่งรอแบบนั้นอะจนกว่าเขาจะมาตี 1ตี 2ถ้าวันไหนเขา delay หรืออะไรก็คือรอเราเชื่อป่ะว่าการได้เจอเขาเพียงแบบ10 วินาทีหรือ1 นาทีในการที่เขาเดินออกจาก gate อะไปที่รถอะมันมีความสุขมากไปแล้วเพราะหนึ่งระหว่างทางที่รอเขาอะมันอยู่แต่กับกลุ่มแฟนคลับแล้วก็จะมีแบบกลุ่มแฟนคลับพวกนี้แหละมันก็จะเหมือนแบบเราอะได้แลกเปลี่ยนความรู้สึกกันเราอะได้แลกเปลี่ยนเรื่องนู้นเรื่องนี้กลายเป็นเหมือนแบบช่วงที่เราติ่ง 2PM มันกลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากเพราะว่ามีพี่มีน้องคนนั้นแบบมานัดเจอกันอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นสังคมสังคมนึงที่ ถ้าใครไม่ได้มาสัมผัสแล้วก็เขาก็จะไม่รู้จริงๆว่าการที่แบบไปเจอกันหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้เรื่องไร้สาระที่หลายๆคนคิดอะแต่มันเหมือนแบบแกทำอะไรมา รอแล้วอันนั้นแบบเหมือนแบบได้แลกเปลี่ยนกันแกไปทำอันนั้นมาหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือในระหว่างที่เราคุยกันทุกวันใน Twitter อะแต่ในชีวิตจริงพอเรามาเจอกันอะมันจะมีเรื่องทั้งความสุขหัวเราะแล้วก็สมหวังไปด้วยกันแล้วก็ บางทีก็เศร้าไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสุขที่
อย่างตอนเราชอบ 2PM อะเราก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างแบบไปรอที่สนามบินแบบ5-6
ดีจริงๆอะ
ชั่วโมงหรือแบบบางทีเราข้ามวันข้ามคืนอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสุขบางครั้งก็ร้อนบางครั้งก็ไม่ร้อนบางทีได้อยู่ข้างนอกบางทีก็อยู่ข้างในบางทีได้เจอเขาเพียงแบบเสี้ยว10 วินาทีอะไรเงี้ยมันก็มีความสุขมากๆแล้วเพราะว่าในระหว่างนั้นมันมีทั้งเพื่อนเราแล้วก็อะไรมัน happy ไปพร้อมๆกันแค่เขาโบกมือมาหรือแบบถ้าครั้งไหนที่เราถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปหรือไม่ถ่ายหรือแค่แบบมองด้วยตามันก็มีความสุขแล้วเหมือนแบบเราได้ไปสร้างพลังให้เขารู้สึกว่าเออเขามาที่บ้านเขามาที่เมืองไทยอย่างเงี้ยเออเขาได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นอะไรเงี้ยแค่นั้นมันก็แบบ happy happy ช่วงที่เราได้ติ่ง 2PM เนี่ยเหมือนมีดวงกับ 2PM ในหลายๆเรื่องแบบเวลามีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนแบบงาน press ป่ะงานเหมือนแบบงานแถลงข่าวแล้วมันก็จะมีพวกกิจกรรม lucky fan หรือกิจกรรมอะไรพวกเนี้ยคือก็มีดวงในการแบบลุ้นโชคลุ้นอะไรกับแบบคอนเสิร์ตลุ้นกับ 2PM เนี่ยได้ high touch คือไปคอนเสิร์ตครั้งแรกก็ได้แบบเป็น lucky fan เลยตอนนั้นแบบเหมือนจะมี fan zone ก่อนช่วงแบบอันนั้นคือก็ได้แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนมีอะไรวะดวงเรามาแล้วอะไรเงี้ยคิดอยู่แค่นั้นแล้วก็คือพอมีกิจกรรมแบบให้ลุ้น high touch ขึ้นไป touch มือกับ 2PM อะแล้วครั้งแรกนั้นเราอยู่ใน fan zone แล้วเรายังมีโอกาสได้ touch เขาอีกเว้ยคือแบบนั่นเป็นแบบเหมือนนั่นเป็นการจุดประเด็นว่าเฮ้ยฉันมีดวง 2PM แน่ๆ
ก็ระหว่างที่เราอะติ่ง 2PM ไปด้วยแล้วก็ติ่งJJ Project ไปด้วย Project อะก็จะมีสมาชิก2คนก็คือ JB กับจินยองใช่ไหมคะช่วงนั้นอะมันเป็นช่วงที่เหมือนเราอะไปเจอคลิปคลิปนึงที่เขาอะเต้นด้วยกัน2คนแล้วเขาก็น่ารักมากแล้วเราก็เลยไปหาข้อมูลมาตอนไอ้ช่วงที่ไปหาข้อมูลนี่แหละเราก็ไปเจอน้องคนนึงที่เขาอะเหมือนแบบติ่ง trainee ของค่าย JYP อย่างนี้แหละแล้วก็ทำให้เหมือนเราคุยกับน้องเขามากขึ้นทำให้เรารู้ว่าเออสมาชิกที่ตอนนี้เป็น trainee อยู่อะมีใครบ้างแล้วหน้าตาเป็นยังไงหรือแบบพยายามช่วยกันค้นหาสืบดูว่าโอกาสของพวกเขาเหล่านี้จะได้เดบิวต์ไหมหรือว่าจะได้เป็นศิลปินดาราในค่าย JYP อะไรอย่างนี้หรือเปล่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหนื่อยแล้วก็หาข้อมูลยากมากเพราะการเป็น trainee เขาจะไม่ให้แบบ ไม่เปิดเผยตัวไม่มี IG ไม่มีโซเชียลต่างๆไม่มีอะไรเลยทำให้เราอะต้องคอยหาว่ามีคนไปที่ตึกแล้วไปเจอไหมอะไรเงี้ยช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เราพยายามแบบสืบเสาะกันกับน้องสองคนก็คือแบบสนุกมาก
พอ เราเริ่มรู้ข่าวมาแล้วว่าเออ JB กับจินยองอ่ะเขาอ่ะจะได้เดบิวต์แล้วนะแต่ว่าก่อนที่เขาจะเดบิวต์เป็นนักร้องอ่ะตอนนี้เขาจะมีผลงานซีรีส์เรื่อง Dream High ซึ่งแบบตอนนั้นโหซีรีส์ดูยังไงวะจะไปหาดูได้ยังไงคือตอนนั้นก็ยังงงอยู่กับการแบบดูออนไลน์สดๆแล้วฟังภาษาเกาหลีก็ไม่ออกแต่ก็มีน้องนี่แหละสอนน้องเขาก็สอนว่าเออพี่ต้องเปิดดูในลิงก์นี้นะแบบนี้นะอะไรเงี้ยคือช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แบบค่อยๆเรียนรู้แล้วพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะคะในการติ่งในการสืบข่าวเล่าเรื่องแล้วก็ช่วงนั้นก็มีโอกาสทำบ้านบ้านนึงแหละ <laughs> ก็เป็นงานที่ค่อนข้างยากสำหรับเราแต่ว่าเรารู้สึก happy ในการทำบ้านนั้นมากเออก็ไม่บอกละกันว่าบ้านหลังไหนเนาะแต่ ตอนนี้ก็ยังอยู่ JB จินยองเล่นละครจบพอจบซีรีส์ไปแล้วปุ๊บเขาก็เดบิวต์เป็นวงขึ้นมาเป็นแบบ unit ขึ้นมาเป็น unit ชื่อ JJ Project ก็หลังจากนั้นก็ยังติ่งทั้ง 2PM แล้วก็ JJ Project ไปด้วยนะคะแล้วช่วงที่เหมือนแบบพอเขาไม่ได้มีผลงานอะไรเงี้ยคือเขาออกเพลงมาหนึ่งอัลบั้มเป็นเหมือนมินิอัลบั้มใช่ป่ะเราก็รู้สึกว่าเขาหายไปแล้วเรารู้สึกว่าเราเศร้ามากแล้วช่วงนั้นก็ยังแบบก็ยังโชคดีที่เราก็ยังติ่ง 2PM อยู่เหมือนเดิมซึ่ง 2PM ก็ยังมีงานมาไทยเดี๋ยวก็มาไทยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาไปรับสนามบินไปแบบบางครั้งอะถึงขั้นแบบนั่งรถจากสนามบินอะเพื่อที่จะไปส่งเขากลับเกาหลีอะ ไม่ทันอะ <laughs> อีกนิดเดียวอีกแบบอยู่หน้าสุวรรณภูมิแล้วอะพี่โทรมาบอกพี่นอยหรือแบบน้องโทรมาบอกพี่นอยเขาไปแล้วไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยคือก็ happy กลายเป็นเรื่อง happy ไปเป็นเรื่องตลกไปอะคือ <laughs> เสียเงินค่าแท็กซี่อะไปกลับจากบ้านเราอะไปสุวรรณภูมิอะมัน700-800นะแล้วยังไม่รวมค่าที่จะไปกินไม่นู่นไม่นี่คือแบบขนาดเราเสียเงินขนาดนั้นอะมันก็ยังมีความสุขอะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าการที่ไปถึงที่นั่นแล้วถึงแม้จะไม่ได้เจอกันก็เหมือนได้เจอเพื่อน
แล้วจู่ๆช่วงที่ ติ่ง 2PM อ่ะมันก็เหมือนมีข่าวแว่วๆมาว่า JJ Project อ่ะเขาจะถูกเดบิวต์เป็นวงใหม่ เออเราก็แบบเฮ้ยมันแบบชื่นใจแล้วแล้วก็ชื่นใจแล้วก็มีความหวังแล้วก็ดีใจไปทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้ว่าจะดีใจอะไรขนาดไหนแต่คือไม่รู้จะแบบไม่รู้จะอธิบายออกมาได้ยังไงแต่คือณจุดนั้นอะมันแบบโคตรดีใจเพราะว่าเรารอเขามานานเขาหายไปแบบเป็นปีเลยนะแบบหลายอะเป็นแบบนานอะความรู้สึกเรามันคือนานมากแล้วจนมีโอกาสเขาเหมือนมีโอกาสจะได้เดบิวต์วงใหม่ที่มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นซึ่งตอนนั้นก็รู้แล้วแหละว่าจะมีใครบ้างแล้วช่วงนั้นเขาก็ได้เดบิวต์เป็นวงชื่อ GOT7 ก็คือจะมีสมาชิกทั้งหมด7คนในตอนนั้นอะก็รู้สึก happy เหมือนเดิม
แล้วก็ช่วงที่ติ่ง GOT7 อยู่อะ
น้องที่รู้จักกันที่แบบเป็นที่เราติ่ง trainee มาด้วยกันก็บอกพี่
เดี๋ยวจะมีอีกวงนึงอะที่เราติ่งอะที่เราชอบเขาอะ จะเดบิวต์อีกแล้วนะนี่ก็แบบตายแล้วกู <laughs> ตายแล้วฉันจะต้องทำอะไรกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น 2PM ฉันก็ต้องติ่งหรอ GOT7 ฉันก็ติ่งหรอแล้ววงใหม่ฉันก็ต้องติ่งอีกหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อปะก็ยังติ่ง เพราะเราชอบเขาไปแล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องติ่งก็คือวงนั้นก็ชื่อ Day6 แต่ว่าเราอะติ่ง Day6 ได้น้อยมากเดบิวต์แล้วอะเราก็แบบ
ช่วงที่ Day6
ไปอยู่นะแต่ว่าไม่ได้แบบไปถึงขั้นแบบหนักติ่งหนักเท่า GOT7 อะเพราะว่า GOT7 มันเหมือนแบบ JB คือความรอคอยของเราอะมาโดยตลอดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรารู้สึกรัก JB เราอยาก support JB มากมากที่สุดมากๆอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ช่วงหลังๆมามันมีความรู้สึกตัวเราเองนะเราอะเหนื่อยแล้วก็ เริ่มไม่ค่อยอยากเล่นทวิตแล้วแล้วก็เรารู้สึกว่า ทำงานเราก็เหนื่อยแล้วเรายังจะต้องมาแบบ support เขาด้วยการแบบทำบ้านด้วยอะไรด้วยก็เลยรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาด้วยอะไรเงี้ยน่าจะเป็นเพราะว่าเราอะไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ไม่ค่อยได้แบบเข้าทวิตเตอร์บางทีก็เบื่อเบื่อบ้างเบื่อเบื่อผู้คนเบื่อเบื่ออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นช่วงที่แบบเบื่อเบื่อก็เลยห่างหายจากทวิตเตอร์ไปบ้างเล็กน้อยแบบไม่ถึงกับหายไปเลยก็เคยมีแบบลบแอปเหมือนกันนะเพราะว่าเบื่ออะไรเงี้ยแต่ว่า ไอพอการเบื่อเนี่ยมันกลายว่าเราเล่น YouTube มากขึ้นแล้วพอเล่น YouTube ก็ดูเพลงแล้วก็ยังฟังเพลงเกาหลีอยู่ดีก็ยังรู้สึกชอบเพลงเกาหลีอยู่ดีอะไรเงี้ยก็เลย กลับไปเล่นทวิตเตอร์แล้วช่วงที่เราเล่น Twitter อ่ะมันก็เหมือนกับมีข่าวว่า JYP อ่ะจะเดบิวต์วงใหม่อีกแล้วนี่ก็แบบตายแล้วไอเด็กน้อยคนนั้น <laughs> อะไรเงี้ยเด็กคนนั้นที่เราที่ยังเหลือเขาคนเดียวที่เป็นรุ่นเดียวกับที่เราชอบ GOT7 Day6 ที่เขาแบบเป็น trainee รุ่นเดียวกันมันยังเหลืออีกคนนึงนะอะไรเงี้ยที่เรายังรู้สึกชอบเพราะอีกคนนึงอ่ะเขาออกไปแล้วที่เราชอบอะไรเงี้ยทั้งหมด4คนที่เป็นรุ่นนี้ที่เราชอบเขาถูกชะตาทั้งหมด4คนคนสุดท้ายก็คือบางชานพอช่วงที่เรารู้สึกว่าเราต้องเหมือนต้องตามอีกแล้วเหรอวะตอนนั้นก็แบบยังคิดอยู่แบบเฮ้ยเราต้องตามจริงเหรอวะเรายังชอบ GOT7 อยู่นะเรายังต้อง support GOT7 อยู่นะอะไรเงี้ยใจมันก็คือแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราอยาก support บางชานอะ <laughs> เราก็เลย ลองเปิดใจกับบางชานดูอีกทีว่าถ้าวงนี้มันจะต้องเป็นวงสุดท้ายแล้วนะที่เราจะติ่งเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะแล้วนะจะแบบติ่งอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนั้นแบบบางทีก็คิดว่าเฮ้ยเราจะติ่งอะไรเยอะแยะแล้วก็มาถึงวงสุดท้ายจริงๆแล้วนะที่เราติ่งอยู่แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็ยังติ่งอยู่ก็คือ Stray Kids ค่ะก็จะมี member ทั้งหมดตอนแรกมี9คน9 9คนตอนแรกมี9คนนะคะตอนนี้มีสมาชิกเหลือ8คนแล้วก็ไปหาดูได้นะคะว่า Stray Kids มีใครบ้างซึ่งเราก็เลยกลับมาติ่งจริงจังอีกครั้งในการที่สร้าง acc ใหม่เพื่อติ่ง Stray Kids โดยเฉพาะนะคะไม่ได้แบบหลบหนีหรืออะไรอย่างนี้นะแต่แค่รู้สึกว่าบางชานก็คือคนที่เราเฝ้ารอเขามานานเหมือนกันตั้งแต่ปี 2012 เนาะพอเขาได้เดบิวต์แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ควร support เขาแล้วเราก็อยาก support เขามันไม่ใช่แบบเหมือนเป็นสิ่งที่เราต้องทำแต่มันเป็นสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเป็นคนที่เหมือนเราอยาก support เขาก็เลยมาติ่ง Stray Kids แบบจริงจังเลยค่ะจนถึงปัจจุบันนี้
เอาละค่ะ เราก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่กว่าจะมาเป็นติ่งของเราไปใน EP แรกจนถึง EP นี้ EP ที่ 2 แล้วนะคะ ก็เล่าตั้งแต่เราติ่งดาราไทย ไปจนถึงดาราเกาหลี ศิลปินเกาหลี ไอดอลเกาหลีแล้ว ก็เราก็คิดว่ามันก็พอสมควรแล้วที่เราเล่าให้ฟังเนาะ แล้วก็ทีนี้ใครๆก็ต่างรู้แล้วว่าฉันเป็นติ่ง <laughs> แล้วก็เดี๋ยวมี EP หน้านะคะ จะมาเล่าลงรายละเอียดว่าแต่ละวงแต่ละวงอะเราไปทำอะไรมาบ้าง แล้วก็ได้ เสียเงินเยอะมากน้อยแค่ไหน